สวัสดีครับ ก่อนจะชมคลิปกันในวันนี้นะครับ ช่วยกดติดตามช่องของผมกดรูปกระดิ่งด้วยครับ จะรับแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำปัญหาพื้นฐานเลยนะครับ ที่ส่วนใหญ่ก็เจอกันแทบทุกคนทุกเครื่องนะครับ ก็คือพื้นที่ว่างใกล้หมดนะครับ ก็เกิดจากอะไรครับ เกิดจากเราใช้งานเครื่อง โหลดโปรแกรมแอปเกมอะไรพวกนี้มาเยอะเกินไปนะครับ หลังจากที่ใช้โทรศัพท์มาระดับหนึ่งนะครับ นี่เราจะสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ วิธีแรกเลยก็คือใช้ในตัว โปรแกรมจัดการไฟล์ของ Android ก็คือ Android โทรศัพท์แต่รุ่นเนี่ยก็จะมีโปรแกรมนะครับที่ไว้ช่วยให้เราตรวจสอบได้ว่าไฟล์ที่ตัวใหญ่บ้างเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เราก็ตรวจดูอันไหนที่ไม่จำเป็นแล้วเราก็ลบออกนะครับ แล้วก็ อย่าง Android 7 มันก็จะมีการแบ่งหมวดหมู่ของขนาดไฟล์ แล้วก็ไฟล์ที่ใช้หรือไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย นะครับเนี่ยอย่างอันนี้ของผมเป็น Android 7 แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือใช้ตัว Android ตรวจนะครับ วิธีต่อไปก็คือเข้ามาดูในส่วนของ ตัวแอปนะครับ แอปตรงนี้เมนูนี้ก็น่าจะมีใน Android กับทุกเวอร์ชันอยู่แล้วนะครับ เมนูแอปนะครับ เราก็กดเข้ามาดูนะครับ แล้วก็เข้ามา ทำการ เลือก ให้มันเรียงตามขนาดของไฟล์นะครับ เราจะได้จัดการตัวแอป ได้นะครับ ว่าตัวไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วคือตอนแรกอะถ้าเข้ามาเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะเรียงตามชื่ออยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการลำบากเราถ้าเราจะมานั่ง ดูทีละอันนะครับ ไล่ไปตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก A ถึง Z อะไรอย่างเงี้ยให้มากดตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะกดปุ่มนี้กันนะครับ แล้วก็เลือกที่ เรียงลำดับตามขนาดนะครับ นี่ครับเรียงลำดับตามขนาดนะครับ เลือกว่าที่เรียงลำดับตามขนาดทีนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่านะครับมีแอปตัวไหนในเครื่องที่มันใช้ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ ขนาดก็จะมีบอกนะครับว่าใช้ขนาดเท่าไหร่ไปนะครับตอนนี้แอปตัวไหนที่เรา ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยเราก็ ควรจะลบออกไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเห็นขนาดชัดเจนแล้วนะครับ มันก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการ เคลียร์ขนาดของตัว Line นะครับ เพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ไอแอปที่กิน ขนาดไฟล์เยอะๆ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Line นะครับ ถ้าไม่นับพวกแอปเกมนะครับ แต่ว่า เราจะทำไงครับ เราจะไปเคลียร์ลบการติดตั้งมันไอแชทข้อความที่คุยรูปอะไรต่างๆ มันก็จะหายหมด ซึ่งก็คงไม่ได้ใช้วิธีนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวนะครับ มาแนะนำแอปตัวนี้ซึ่งจริงเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวมา แนะนำ อีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อบางคน ยังไม่เคยเข้ามาดูคลิปในช่องผมนะครับ จะได้รู้กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเขา add ภาษาไทยมาแล้วนะครับ เมนูภาษาไทยมาแล้วก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้น เมื่อกี้จะเห็นนะครับว่า ขนาด ตัวแอป Line ของผมเนี่ยดูขนาดไว้นะครับ 830 เมกะไบต์นะครับ เดี๋ยวดูว่าเวลาที่ผมลบ เคลียร์ขนาดไปแล้วเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดอันนี้โชว์ให้ดูก่อนนะครับว่าแชทจะต้องแบบ ไม่หายเนาะนี่นะครับ แชทจะต้องไม่หายเปิดแชทไว้ให้ดูนะครับมีประมาณนี้ซึ่งตรงนี้ปกติตัว ของ Line เองเนี่ยมันจะไม่มีฟังก์ชันในการเลือกลบได้นะครับว่าเอา ให้เหลือ พื้นที่อยู่กี่วันนะครับแต่เราโหลดแอปตัวนี้มาเนาะเสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรมเข้ามาเลยนะครับ ขั้นแรกก็ต้องอนุญาตก่อนนะครับอนุญาตให้มันเข้ามาจัดการ Android เราได้นะครับกดรูปนี่เลยครับรูปแว่นเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับมันจะ ทำการคำนวณนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะ ดูตรงนี้ได้เนี่ยผมแนะนำว่าให้มา เลือกตรงนี้ก่อน setting ก่อนเนาะเราจะได้เป็นคนกำหนดเองว่าจะลบข้อมูลชั่วคราวที่ เป็นเงื่อนไขที่เรากำหนดจริงๆนะครับมาแตะที่3ปุ่มบน ขวามือเนาะแล้วก็กดที่ตั้งค่า ตรงนี้นะครับ เราสามารถกำหนดได้เองนะครับว่าจะเอาแบบเท่าไหร่นะครับถ้าเอาแบบทั้งหมดเลยก็คือมันจะคลีนหมดเลยนะครับเพราะนั้นไอ้พวกรูปเลิฟต่างๆมันก็จะไปหมดเลยนะครับพวก thumbnail ก็คือรูปเล็กๆ original size ของรูปก็คือรูปขนาดใหญ่นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกที่ขนาดที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเอาแบบกลางๆเนาะก็ประมาณควรเอาสักประมาณ14วันหรือ30วันก็พอแล้วครับเพราะว่าถ้าเอาเยอะกว่านั้น60วันเนี่ย ไม่ต้องไปตั้งหรอกเพราะว่ามันเป็นค่า default หรือค่าพื้นฐานของตัว Line อยู่แล้วนะก็คือ Line ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่ารูปที่มันเก่ามากๆ 2-3 เดือนไปแล้วเนี่ยมันดูไม่ได้นะครับใครที่เคยกดเข้าไปดูจะเห็นว่า Line มันจะบอกประมาณว่าหมดอายุแล้วใช่เพราะว่าพวกนี้มันเก็บอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ Line ด้วยนะครับ ไม่ได้เก็บที่ตัวเครื่องของเรานะครับเพราะว่าเขาก็ต้องการประหยัด ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ แต่ของผมเนี่ยไม่ต้องการอะไรมากผมต้องการพื้นที่ให้เหลือเยอะที่สุดเพราะนั้นผมเลือกแค่7วันแล้วกันแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนๆนะครับก็อาจจะดูว่าเป็น14วันหรือ30วันก็น่าจะเหมาะสมกว่านะครับแต่ถ้าใครที่ต้องการแบบผมก็เลือกแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับตั้งค่าลบข้อมูลด้วยก็สำคัญนะครับตรงนี้ Chat Temp เนี่ยก็คือเป็นในส่วนของ ตัว เรียกอะไรไฟล์ชั่วคราวของมันก็แนะนำให้ตั้งไว้นะครับ Gallery Pic Thumbnail รูปขนาดย่อนะครับ Origin Gallery Pic ก็รูปขนาดเต็มๆนะครับถ้าเราไปลบมันออกเราก็จะไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับอันนี้เป็นโฆษณานะครับควรจะตั้งลบไว้อยู่แล้วนะครับ Timeline Temp ก็เป็น ในส่วนของตัว Timeline นะครับที่ไปตั้งหน้าฟีดนะครับเป็นความจำชั่วคราวอันนี้เป็น Line อัลบั้มนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปลบแล้วครับ เพราะว่ามันเป็น chat room profile pic มันไม่ได้มีขนาดใหญ่ อะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะมีอยู่ไม่กี่รูป profile pic ก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นรูปโปรไฟล์ของเราเองนะครับ มันมีขนาดไม่เยอะแล้วครับ Cache ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยให้ตั้งตามผมก็ได้นะครับ Cache ไฟล์ก็คือเป็นไฟล์ สำรองที่ทำขึ้นเวลา โปรแกรมมันใช้งานเนาะ สมมุติว่าตั้งไว้เท่านี้เนาะ แล้วก็ 7 วัน อันนี้พอนะครับ แล้วก็ กดนี่ ผมกดลบนะ บอกว่าลบไป 432 เมกะไบต์นะครับ ซึ่งขนาดตรงนี้จะมีแต่ละเครื่องจะมีไม่เท่ากัน เครื่องผมอะทำบ่อยก็ประมาณ 2-3 เดือนผมก็กดทีหนึ่งไซส์มันก็เลยแค่นี้ บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เคยใช้แอปนี้เลยเนี่ย คุณอาจจะตะลึงได้ว่าไซส์ โปรไฟล์ของคุณ Line เนี่ยอาจจะใช้ เยอะมากนะครับ ก็ไปลองใช้ดูแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบดูนะครับว่า ตรงนี้ แชทหายไหม ไม่หายนะ ก็คือมันก็จะอยู่ตาม ที่เราเลือกนะครับ อยู่ตามที่เราเลือกไว้ว่ารูปภาพอะไรต่างๆเนี่ย เหลือ ที่กี่วันเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเลือกอยู่ 7 วันนะครับ เนี่ยฮะ จะเห็นว่ารูปเนี่ยสามารถดูได้ ยังโหลดได้อยู่ตอนนี้ สำคัญเลยกลับมาดูว่าไอตัว setting ของเรานะครับ ขนาดมันลดลงจริงๆหรือเปล่านะครับ กลับมาที่แอปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะจัดเรียง ตามขนาดนะครับ เห็นไหมครับ ลดไป ตอนแรกมัน 800ฮะนี่ก็ลดไปอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่ แต่ว่าเพื่อนๆหลายคนถ้าเกิดว่า Line เวลากดเข้ามาดูนี้แล้วขนาดมันเยอะๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ ไปโหลดแอปไลฟ์สีไลน์มา แล้วตอนนี้มันใช้งานง่ายมากเลย เพราะว่ามันเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้มาแนะนำกันไว้นะครับ สำหรับการ แก้ไขเรื่องปัญหาพื้นที่เต็มก็จะเห็นว่าเนี่ยผมแก้ไปแล้วเนี่ย ไอ ข้อความแจ้งเตือนพื้นที่เต็มเนี่ยมันก็หายไปจาก Android แล้วไม่มาขึ้นให้เรารำคาญโอเคขอให้ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมรูปกระดิ่งด้วยครับจะรับแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ